สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 28 คืนวันศุกร์ที่ 7 มีนาคม 2568 กายารีเสมอเจนัว 1-1 คืนวันเสาร์ที่ 8 มีนาคม 2568 โคโมเสมอเวเนเซีย 1-1 ปาม่าเสมอโตริโน 2-2 เลเช่แพ้เอซิมิลาน 2-3 อินเตอร์มิลานชนะมอนซ่า 3-2 คืนวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคม 2568 เวโรนาแพ้โบโลญญา 1-2 นาโปลีชนะฟิออเรนติน่า 2-1 เอมโปลีแพ้โรม่า 0-1 ยูเวนตุสแพ้อตาลันตา 0-4 คืนวันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2568 ลาซิโอเสมอกับอูดิเนเซ่ 1-1 สถานการณ์ตารางคะแนนกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 หลังจบสัปดาห์ที่ 28 อินเตอร์มิลานอยู่ในอันดับที่ 1 นะคะ 28 นัดชนะ 18 เสมอ 7 แพ้ 3 มี 61 แต้ม ตามมาด้วยอันดับที่ 2 นาโปลี 28 นัดชนะ 18 เสมอ 6 แพ้ 4 มี 60 แต้ม อันดับ 3 อตาลันตาค่ะ 28 นัดชนะ 17 เสมอ 7 แพ้ 4 มี 58 แต้ม ยูเวนตุสอันดับที่ 4 28 นัดชนะ 13 เสมอ 13 แพ้ 2 มี 52 แต้ม อันดับที่ 5 ลาซิโอ มี 51 แต้ม อันดับ 6 โบโลญญา มี 50 แต้ม อันดับ 7 โรม่ามี 46 แต้ม อันดับ 8 ฟิออเรนติน่า 28 นัดมี 45 แต้มนะคะ อันดับ 9 เอซีมิลานมี 44 แต้ม อันดับที่ 10 อูดิเนเซ่ค่ะ 40 แต้ม อันดับ 11 โตริโนมี 35 แต้ม ส่วนอันดับ 12 เจนัวมี 32 แต้ม อันดับ 13 โคโมมี 29 แต้ม อันดับ 14 กายารีมี 26 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับ 15 คือเวโรนา อันดับ 16 เลเช่มี 25 แต้ม อันดับ 17 ปาม่ามี 24 แต้ม อันดับที่ 18 เอมโปลีมี 22 แต้ม อันดับ 19 เวเนเซียมี 19 แต้ม และอันดับที่ 20 มอนซามี 14 แต้ม ตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 28 มาเตโอเรเตกีจากอตาลันตายิงไป 22 ประตู ตามมาด้วยไมเซคีนจากฟิออเรนติน่ายิงไป 15 ประตู อเดโมลาลุกแมนจากอตาลันตายิงไป 13 ประตู มาคุสตูรามจากอินเตอร์มิลานยิงไป 13 ประตู และโรเมลูลูกากูจากนาโปลียิงไป 10 ประตู โปรแกรมการแข่งขันกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 29 คืนวันศุกร์ที่ 14 มีนาคม 2568 เจนัวพบกับเลเช่ในเวลา 2:45 น.คืนวันเสาร์ที่ 15 มีนาคม 2568 21 นาฬิกาลงสนาม 2 คู่นะคะ อูดิเนเซ่พบกับเวโรนาและมอนซาพบกับปาม่า ส่วนเอซีมิลานพบกับโคโมในเวลา 24 นาฬิกา โตริโนพบกับเอมโปลีในเวลา 2:45 น.คืนวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคม 2568 เวเนเซียพบกับนาโปลีในเวลา 18:30 น.โบโลญญาพบกับลาซิโอในเวลา 21 นาฬิกาและเวลาเดียวกันโรม่าลงสนามพบกับกายารีส่วนฟิออเรนติน่าพบกับยูเวนตุสในเวลา 24 นาฬิกาและอตาลันตาพบกับอินเตอร์มิลานในเวลา 2:45 น.ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ